แมคลาเรนเกษตรนวมินทร์แต่ละคันโลตัสสองหกศูนย์แล้วก็พร้อมที่จะ run-in อีกรอบหนึ่งแล้วฮะ บอกว่าพี่แบงค์ผมอยากแรปสีแบบวิบวับ
Lamborghini Huracan Tecnica เลยนี่ว่านี่ผมเพิ่งกลับมาแบบจริงๆนะเนี่ยคุณดูสิ ผมเพิ่งกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แว่นคุณไปไหนครับ วันนี้ผมเป็นพ่อหนุ่มหน้าใส อันนี้เป็นพ่อหนุ่มหน้าใสฮะ นี่เลย กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Fullfunction นี่ผมยึดก่อน เดี๋ยวเฮียกลับมาแล้ว คลิปนี้เฮียกลับมาแล้ว โอ้โห คุณดูหันไปข้างใน แมคลาเรนเกษตรนวมินทร์แต่ละคัน สภาพ คันนี้เจอแล้วฮะ นี่ คันสีขาวนี่นะ หกห้าศูนย์ เอส คุณรู้ป่ะ อะไรพัง แม่งผมไล่อยู่สี่วันนะเว้ย นี่ นี่ กล่องประตู
พังแล้วมันรวนทั้งเครื่องเลยเหรอ
อธิบายอย่างนี้ ไอ้กล่องประตูเนี่ย มันเหมือนแบบ เหมือนแบบว่าเป็นเด็กไม่ดีคนหนึ่งในห้อง แล้วเดินไปแบบชวนเพื่อนเล่นอ่ะ ชวนเล่นเล่นกันเล่นกันหน่อย จอเจอดับชิบหายหมด จอมันติดติดดับดับติดติดดับดับก็ตอนนี้ได้กล่องประตูใหม่มาแล้ว เดี๋ยวกำลังทำการ coding install เข้าไป คิดว่าน่าจะหายนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องด้วย อาจจะต้องบอกลูกค้าว่าช่วยรบกวนเปลี่ยนยางนิดนึงฮะ เป็นไง ยางเหมือนใหม่ แต่เปล่าจ้า ปีสองพันสิบหกโอ้โห นี่ถือเป็นวัตถุโบราณนะ วัตถุโบราณเดี๋ยวบอกว่าพี่ครับ เปลี่ยนยางหน่อยครับ เดี๋ยวแบงค์ยางรถไปลองครับ นี่ฮะ อีกคันหนึ่งฮะ ช่องบริการที่หนึ่ง อันนี้ Tesco Lotus ฮะ สีสวยไหมสีสวยไหมสีสวยไหม Lotus สองหกศูนย์ครับนะครับ ก็เข้ามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็ใช้คำว่าไล่เบานะ ไล่เบาไปจนถึงค้ำฝากระโปรงเลย
เอาออกเหรอ
นะ ไม่มี เออ มีว่ะ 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 แต่ว่ามันเปิดไม่สูงไง นี่ไง ของเดิม นี่คุณดู น่ารักไหมน่ารักไหมก็จะเป็นตัวนี้นะ ใช้คำว่ามันเป็นตัวตัวพิเศษ พิเศษยังไง ก็คือว่ามันเป็นเหมือนตัวแข่งเลย คุณมาดูทางนี้นี่ คุณเห็นเครื่องหมายสองอันนี้ไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะ อันนี้คือสวิตช์ตัดไฟ และอันนี้ก็คือถังดับเพลิง ถ้าคุณไขอันนี้ออกปุ๊บ ไขปุ๊บ รถคันนี้แข่งได้เลย รถคันนี้แข่งได้ อันนี้ option เป็นยังไง option คันนี้ไม่มี roll bar นะ คันนี้ไม่มี roll bar มีที่ว่านนั่งอยู่นะฮะ ต้องบอกว่าตัวถังนะ มันเป็นเหมือนคาร์บอน monocoque นะ แต่เป็นเป็นใช้คำว่าเป็นคาร์บอนเนี่ยเป็น monocoque เป็น monocoque ขึ้นมา ผมจะบอกความลับของรุ่นนี้ให้ปะมันใช้กาวต่อมานะเว้ย จริง ไม่หมายถึงว่าเชสซีอ่ะ ไอตัวเชสซีต่างๆอ่ะ ใช้กาวอีพ็อกซี่ต่อมานะ ผมเคยดูในสารคดี Discovery Epoxy ตอนนั้นดูไอ้นี่ ไอ้ Cartoon Network แล้วเปลี่ยนเลื่อนไป ไปเจอก็เลยดูซะหน่อย ใช้กาวต่อมา เป็นไง โอ้โห โช้คเชิร์กนะ มีซับทง sub tank นะ ดูดิ เห็นไหมนี่ เขียนโลตัสเลยนะ เหมือนจะเป็นโช้คอุ้ยเป็นโช้คสอง way ด้วยนะเป็นโช้คสอง way จากโรงงานแจ๋วเลย
ล้อมันกี่นิ้วมีมันมีจิ๋วเนี่ย
ล้อสิบห้า เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ล้อสิบเจ็ดซึ่งพวกเราอ่ะไม่ค่อยเจอล้อสิบเจ็ดนะอยู่ Fullfunction เจอแต่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิบเจ็ดนี่มองไปล้อสิบห้าเลยนะสมัยก่อนขับสามประตู ใส่ล้อสิบห้าบอกเท่แล้วตึงแล้วไงดู diffuser โอ้โห นี่ใช้คำว่าพร้อมซิ่งนะ สีสันสวยงาม
ตรงนี้เนี่ยมันขับบนถนนได้จริงใช่ไหม ไม่ใช่รถแข่งใช่ไหม
เอ่อถามว่าขับได้ไหมแบงค์ขอบอกตรงนี้เลยว่าขับได้แต่ล่าสุดนะมันมีคันหนึ่งเว้ยเข้ามาจูนเขามาเปลี่ยนกล่อง Max อี ซี ยู กับเราเข้ามาเข้ามาจูนไอ้โลตัสสองหกศูนย์ครับเนี่ยผมเข้าไปอ่ะกับคนจูนอ่ะไหล่ผมเบียดอยู่อย่างเงี้ย จะเข้าเกียร์ทีนะแบบ เฮ้ยเดี๋ยวขอเกียร์หน่อยอย่างเงี้ย ไหล่เบียดกันอยู่อย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ย โอ้โหเดือดมากแล้วคุณดูดู side panel มัน คือลงไปนั่งกับพื้นอ่ะ อันนี้นี่มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือแสบที่สุดสมมุตินะคุณขับรถคันนี้ไปรับหญิงที่มองเทพผมบอกเลยกระโปรงสั้นไม่รอดคุณดูนู่น ถังดับเพลิง คือน้องเขาต้องเอาขาแบบข้ามถังดับเพลิงไปอ่ะ
ที่เคยขับไปรับผู้หญิงที่มองเทพ
ไม่เคยไม่เคยเลยไม่เคยเลยก็คือรักเมียมากไม่แต่ก็ได้พูดคือยกตัวอย่างเออยกตัวอย่างแต่ว่าไม่เคยเลยไม่เคยเลยคือเกิดมาผมก็มีเมียแล้วก็แต่งงานเลย
ไม่เคย อ๋อ
ใช่ไม่เคยไม่เคย ผมเป็นคนแบบใช้คำว่าไม่มั่งมุ่งมุ่งกลับมานะฮะที่ช่องบริการที่สองนะครับ Evo ตอนนี้ Evo อ่ะก็คือจูน run-in แล้วนะถ่ายน้ำมันเครื่องรอบแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องใช้คำว่าต้องใช้น้ำมันเครื่องแบบนี้ run-in โดยแก๊ง Fullfunction อีกสักพักหนึ่งแล้วก็เตรียมส่งกลับบ้านให้เจ้าของไป run-in ต่อเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมซึ่งที่ผมบอกจำได้ป่ะที่เราเช็ครั่วเช็คอะไรกันอ่ะซึ่งมันก็รั่วจริงเว้ยคือรถพวกนี้มันต้อง double check ใช้คำว่าต้องเช็คสองครั้งเราถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าไปเราก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรรั่วไหลตรงไหนไหม พอเราเอามาใช้สักแป๊บหนึ่งก็คือมีการขับออกไปใกล้ๆอู่ขับเขี่ย run-in นู่นนี่นั่นสรุปเอ้ยมันรั่วมันรั่วที่ไหลกลับเทอร์โบก็คือโอเคก็ไม่เป็นไรก็ถอดออกมาแล้วก็ทากงทากาวใส่กลับเข้าใหม่ๆคราวนี้เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปด้วยเลยแล้วก็พร้อมที่จะ run-in อีกรอบหนึ่งแล้วฮะแต่ว่าก่อนที่จะส่งกลับหาลูกค้าจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งพร้อมน้ำมัน run-in ที่เราเรียกว่า break in oil ด้วยตัวนั้นน่ะมันจะช่วยเหมือนแบบบดแหวนบดอะไรให้มันดีนะครับแล้วก็ผมขอลูกค้าไป run-in หนึ่งพัน กิโล แล้วกลับมาจูนแต่บอกเลยนะว่าคันนี้เครื่องโตเม่ สองพันสองร้อย กว่าซีซีเกือบ สองพันสามร้อย เทอร์โบโตเม่คุณเชื่อไหมผมเอาไปขับมา สองพัน กว่า boost มันเต็มแล้วนะ อย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้วน่าจะขับมันใช้ได้นะน่าจะขับมันใช้ได้สวยเลยสวยเลยส่วนคันนี้ ก็ใช้คำว่าเป็นรถที่เรา wrap ไปสีสวยไหมสีสวยไหมสวยมาก
เรียกสีอะไร
เขาเรียกว่าสีวิบวับม่วงเขียว นะลูกค้าท่านใดที่อยาก wrap สีนี้นะฮะให้ทักไลน์มาบอกว่าพี่แบงค์ผมอยาก wrap สีแบบ วิบวับ มันมีหลายโทนมีหลายโทนก็คือ คันนี้พี่เจ้าของเขาประสบอุบัติเหตุยางแตกมาแล้วยางเนี่ยมันก็พันมันก็แบบเหมือนแบบเป็นเส้นๆพัดไปทำให้ท่อเทอร์โบฝั่งเนี้ยเนี่ยมันจะมีเทอร์โบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าอินเตอร์ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ท่อตรงเนี้ย มันขาดเว้ยตอนนี้อะไหล่มาแล้วแล้วพอมาถึงปุ๊บ ก็บอกว่าโอเคพี่แบงค์ครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยเลย ก็เลยบอกว่าโอเคจัดให้ส่งรถมาได้เลยเดี๋ยวว่างวันไหนทำให้เขาบอกเขาไม่รีบไม่รีบก็เจอกันประมาณสิงหา
ธันวาธันวา
สิงหาไปสิงหาก็พอ เออไม่ต้องถึงธันวาหรอกสิงหาก็พอสวยนะสวยมากนะ ถ้าคุณเห็นสติกเกอร์นี้ คุณจะรู้ว่าเป็นใครอ่า
ใจเลย
เป็นไงคุณจะรู้ว่าเป็นใคร นะ นี่เป็นไง นี่ข้างในเราก็ wrap นะข้างในเราก็ wrap นะเป็นไงสวยไหม สวยไหมสวยไหม นี่ไม่ใช่ Carrera ธรรมดานะจ๊ะ นี่ Carrera S นะครับเนี่ย เป็นไงเป็นไง ผมกำลังป้ายยาให้เขาจูนอยู่ บอกว่าจูนเถอะจูนสักทีจูนเถอะนะขอร้องหุยแต่ว่าพูดถึงเรื่องจูนนะนี่ก็รับโทรศัพท์เยอะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ทักเข้ามาถามเรื่องจูนเรื่องล้อเรื่องโช้คเรื่องอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงสงสัยอะไรไม่ซื้อไม่ว่าโทรมาก่อนโทรมาเดี๋ยวผมตอบคำถามผมตอบคำถามพวกคุณได้ทุกสิ่งอ่ะ มาเหอะ ขอให้คุณโทรมา คือถ้าสมมุติว่าไม่โทรดึกเกินไปผมก็รับแน่นอน นะครับถ้าดึกเกินไปอาจจะหลับไปแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรเฮ้ยแต่ว่ามันมีรถเปลี่ยนล้อนะนู่นไง ไปดูไหม ไปดูไหมไปดูไหมเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้าคือก็จะเล่นละเมื่อกี้จะเล่น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วปึ๊บปั๊บเขาให้ทีหนึ่งปั๊บเออปั๊บเขาให้ทีหนึ่งนะฮะ
รู้อายุ รู้อายุแต่ก่อนดูอะไร ยู พี ซี ใช่ไหมเนี่ย
เจ๊ คือดูว่าจอห์นซีน่า อ้าวเย้ ยู พี ซี ต้องมีกล่องด้วยนะนี่ครับเป็นล้อที่ลูกค้าเลือกแบบมาเองแต่โจทย์คืออยากได้ center lock look เป็นไงก็คือไม่มีไม่เห็นน็อตล้อ ไม่เห็นน็อตล้อนะก็คือ perfect fitment นะพอดีเป๊ะ นะครับ fitment พอดีเป๊ะทั้งข้างหน้าข้างหลัง อ่าข้างหน้าก็สวยเป็นไง เป็นไง ไม่ธรรมดา แล้วก็ซื้อยางกับเราไปด้วยเฮ้ยคุณจะมาบอกว่า Fullfunction ขายแต่ของแพงไม่ได้นะคุณดูยางนี่คัมโฮไงคัมโฮคัมโฮ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของดีราคาถูกอีกอีกคันหนึ่ง ดีมากยางดีมาก เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้ พร้อมกับลูกพี่เรา ลูกพี่เรากลับมาแล้ว ผมเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยรอรอลูกพี่กลับมายืนอย่างนี้เลยยืนอย่างนี้ ยืนอย่างนี้ สวัสดีครับ อย่างนี้เลย
ไว้สวย
ยายสวยเลย เดี๋ยวพี่แอ๊กไม่ทำงาน แต่ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะฝุ่นเยอะด้วย พี่ๆน้องๆก็คอมเมนต์กันมาเลย คอมเมนต์กันมาให้มันเลย กดตุ๊ด ปึ๊บเดี๋ยวคนจะลืมหน้าพี่กู๊ดนะคลิปนี้ได้เจอแล้ว เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าจะให้ลูกพี่ผมไปขับรถคันไหน ลูกพี่ผมกลับมาแล้ว เดี๋ยวรายการพาซิ่งศาสตร์ทุกโค้งจะกลับมาแล้ว มาถึงปุ๊บจับมือปุ๊บล็อก belt กึ๊บ
เหมือนเดิม คุณคุณนะ
เออ
คุณคุณนะจังหวะนี้
เออต้อง อย่างนี้แล้ว กลับมานะพี่กู๊ดนะต้องทำงานแบบเยอะแน่นอน เพราะฉะนั้นจังหวะเดียวที่พวกเราจะพาให้แกออกไปซิ่งรถให้เราได้คือจังหวะการลงมาเข้าห้องน้ำพอลงมาเข้าห้องน้ำรถจอดนี้เลยรถจอดนี้ จอดนี้ผมเปิดประตูอยู่อย่างนี้เลยปุ๊บเปิดประตูอยู่อย่างนี้เลยพี่กูเดินมาพี่ครับดูรถคันนี้หน่อยพอเข้าปุ๊บปิดปั๊บอย่างนี้เลย แล้วแบบกล้องเกิ้งอะไรให้พร้อมนะพวกคุณต้องไวนะพวกคุณต้องไวนะไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
โหลพี่แบงค์พี่
ครับ
วันนี้วันนี้ไม่มาเหรอครับ
วันนี้ผมลาป่วยครับ
อ๋อ แล้ว
นี่ตุยครับ
มี มีใครใครถ่ายคลิปป่ะพี่
อ่า คุณลองหาคนถ่ายไปก่อนได้ไหม
โอ โอเคโอ
เดินเลย
โอโอเค
เดินหาในออฟฟิศเลย
โอ
ได้เลยครับ
เออพี่ครับพอดีวันนี้พี่แบงค์ไม่มาพี่พี่พี่
คุณ
พี่พอจะเป็นพิธีกรให้ได้ไหมครับ
ก็อยู่ที่ว่าคุณ มีค่าตัวให้ผมเท่าไหร่นะ คือเดี๋ยวนี้ผมติดลมบนไปแล้วล่ะ
อ๋อ
คือผมแบบเออเหมือนทุกคนเขาก็จะชอบพี่แบงค์กันนะ
เออ
ผมก็เหมือนตัวสำรองละ
เขายังเรียกหาอยู่พี่
จริงหรือเปล่า ผมน้อยใจแล้ว
เออเสื้อสวยนะพี่
เสื้ออะไร เสื้อสวยเหรอ
พี่พี่ซื้อแว่นใหม่มาเหรอครับ
กู มึงจะอะไรของมึงเนี่ย กูใส่แว่นอยู่ขนาดนี้มึงทักเสื้อสวยทำไม อันนี้คือแว่นกันแดดใหม่ของผมนะฮะ Apple Vision Pro นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเห็นคุณ แต่ว่า คุณไม่ใช่คุณ
ผมไม่ใช่ผม
คุณคือแค่เป็นดิจิตอล
ผมเป็นดิจิตอลพี่
อ่า คือคุณไม่ใช่ของจริงนะ แต่ว่ามันคุณอยู่ในระยะจริง
อืม
นะ อยากได้รีวิวที่มันมีสาระ ไปดูช่องอื่นนะครับ ไปดูช่องอื่น อันนี้คือแค่เป็นแบบมีตังค์เฉยๆนะซื้อมาเล่น คุณอาจจะงง เดี๋ยวผมขอทิ้งเดสก์ท็อปทำงานผมไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ย สายอะไรวะ
นี่ นะครับ แล้วผมก็สามารถเดินไป ทำงานได้เลย นี่คุณนึกว่าผมมองไม่เห็นใช่ไหมผมมองเห็นทุกที่คือที่ทำงาน เหมือนสมมุติผมอยากจะหยุดทำงานตรงนี้แป๊บหนึ่งผมก็เรียกจอผมขึ้นมา ครับชึบ ผมจะทำมือขนาดนี้ทำไม จริงๆมันไม่ได้ต้องทำมือขนาดนี้ คือมือเนี่ยแค่แค่นี้แค่นี้
พลาสติกพลาสติก
เออแค่นี้แค่นี้นะครับผมก็เปิด message ขึ้นมา นะครับตอนนี้ก็พวกคุณคงไม่ได้เห็นกับผมด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรอ่านี้ดูแล้วไม่มีอะไรก็ปิดไปนะฮะอุ้ยเจอของประหลาดแล้วว่ะอ๋อเวลาเดินนี่มันภาพมันย้วยเหมือนกันนะภาพมันมีย้วยๆเหมือนกันนะนี่คือการเห็น Fullfunction ในโลกอีกโลกนึงเนี่ยตื่นเต้นไปหมด ช่องบริการที่หนึ่งนะฮะก็คือ หกห้าศูนย์ เอส นะครับยังไม่ไปสักทีผมต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะรู้แต่ว่าคันนี้ลื้ออยู่นะเฮ้ย เห็นอย่างนี้ใส่ Cat Akrapovic แน่เลย นะ Full Exhaust นะครับอันนี้ก็ น่าจะเข้าใจไม่ผิดนะอันนี้เป็น จี ที เอส หรือเปล่าโอ้ใช่จริงๆด้วยเก้าหนึ่ง จี ที เอส โห อันนี้งานแรงเลยดิ งานแรงแน่นอนนะ ผมว่าเราถอดแว่นนี้ดีไหม เริ่มปวดหัวนะครับอันนี้สี Lava Orange ด้วยนะฮะแล้วก็เป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นะครับ จี ที เอส นะครับซึ่ง จี ที เอส เนี่ยก็คือมากับเดี๋ยวผมขอแบบโชว์ความรู้ของผมมั่งคือ เก้าหนึ่ง จี ที เอส เนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่เรียกว่า ก่อนจะไปถึง จี ที สาม แล้วแต่ว่าถอย step มานิดนึงนะครับยังเป็นรถที่ ใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แต่ว่ามีความแรงนะคือมีรหัส จี ที แล้ว แต่ยังไม่ใช่พวก จี ที สาม จี ที เอส เนี่ยก็จะได้เทอร์โบที่แบบว่าใหญ่กว่าตัว Carrera S นะแล้วก็ต้องบอกว่าเดิมๆมาเนี่ยก็คือแรงกว่านะครับมีความแรงกว่าแต่อันนี้มาใส่ท่อขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะมีจูนด้วยน่าจะแรงขึ้นเยอะนะครับน่าจะแรงขึ้นเยอะนะเดี๋ยวคันนี้คงได้ไปดูที่ dyno อีกเดี๋ยวนี้พวกคุณชอบไป dyno กันนี่ใช่ไหม ผมเห็นนะผมเห็นพวกคุณชอบไป dyno dyno กันนะคือพอผมไม่อยู่ก็ก็คือสนุกกันใหญ่นะผมเห็นนะเออผมเห็นคุณสนุกกันมากเลยนะตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห Apple Vision Pro นี่พอพอเจอแบบแดดแบบจ้าๆนี่ งงเหมือนกัน
ปรับให้ไหมพี่
คือมันมันปรับให้มันปรับให้แต่ว่าเหมือนคุณอยู่ในโลกเสมือนจริงอ่ะมันก็หลอนๆอยู่เหมือนกันนะแต่ต้องบอกว่าวันนี้นะเป็นวันที่ผมต้องเรียกว่าคิดถึง Fullfunction มากๆแล้วทำไมผมต้องมาดู Fullfunction ผ่านจอแบบนี้ด้วยวะเนี่ยเอาจริงไหมอยากอย่างแรกที่มาถึงแล้วอยากกินเลยคือวับหมี่ไปสั่งไว้ก่อนเลยดีกว่าขอไอ้นี่หน่อย bacon egg waffle สั่งไว้เลยเอาขึ้นมาข้างบนเลยเดี๋ยวลองท้องซะหน่อยเฮ้ย นี่เดี๋ยวนี้เรามีแบบ Lamborghini Huracan Tecnica เลยนี่หว่า สุดยอด
พี่กูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คิงครับ โอ้โหคันนี้มา wrap ฟิล์มใสแน่เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ครับทำชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านให้เป็นเงาทั้งหมด
อ๋อดำด้านเป็นเงาทั้งหมด
ใช่ครับอย่างฝาหลังนี้ก็เป็นฟิล์มใสด้านมาเขาก็เปลี่ยนให้เป็นฟิล์มใสเงา
อืม อ๋อ อ่าโอเคโอ้โหนี่รถคันนี้นี่ใหม่ๆกิ๊บๆเลยเนี่ย สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้อะไรอันนี้คือ wrap คาร์บอนเหรอ
ใช่ครับแล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่ไหม wrap คาร์บอน wrap คาร์บอนครึ่งนึง โอ้โห นี่หาดูยากนะ Lamborghini Huracan Tecnica นี่ใหม่มากนะฮะ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่ Huracan จะจากเราไปนะครับ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ Huracan มีตัวใหม่กำลังจะออกมาแล้วนะ คือเห็นรถหน้าตาใหม่ๆอย่างนี้นะครับ เขาอยู่กับเรามา สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ ก็ถึงเวลา Recycle หรือเขาเรียกว่า Life Cycle Changing นะฮะ ตัวต่อไปเนี่ยผมบอกเลยว่า จะไม่ใช่ วี สิบ อีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีการคาดการณ์ออกมาแล้วว่าจะใช้เครื่อง วี แปด Turbo นะครับ แล้วก็มีการเติมไฮบริดเข้าไปด้วยเล็กน้อยนะฮะ รอเลยไม่เกินกลางปีนี้พวกคุณได้เห็นรูป Spy Shot อย่างแน่นอนนะครับ กับ Huracan Successor นะ ก็คือตัวที่ออกมาแทน Huracan นะครับ ใครจะเชื่อนี่นี่อยู่กับเรามาเป็น สิบ ปีแล้วนะ body นี้นะ เออดูไม่เก่าเลยนะนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าก่อนจากลานะ ตัวนี้ก็คือ Tecnica นะครับมีการใส่ปีกมาเล็กๆนะ แล้วก็มี aerodynamic หน้าตาข้างหน้าก็จะแบบมีแบบมีความเฉี่ยวนิดหน่อย คืออันนี้หลังจาก เอส ที โอ อีกนะ แต่ว่าถ้าถามว่าตัวที่จะต้องเก็บเนี่ยผมว่าอาจจะอาจจะต้องเป็น เอส ที โอ นะครับ ผมก็มีมองมองไว้เหมือนกันนะครับ มองไปก็ มองไปก็เศร้าไปนะครับ ราคากับตึงเหลือเกินนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบ กว่าล้านไอเราก็ขาดอยู่นิดหน่อย ตอนนี้ก็ขาดอยู่นิดเดียว ตอนนั้นมีคันหนึ่งก็ขาย สามสิบสองจุดเก้า นะครับ แล้ว เราก็ขาดอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด นิดเดียว ไฟแนนซ์เขาก็ไม่ยอมนะครับ ก็ก็เลยไม่เป็นไร รอต่อไป
ฝากถึงแฟนๆที่คิดถึงหน่อยพี่
ไม่มีใครคิดถึงกูเลย กูดูคอมเมนต์อยู่พูดจริง ไม่มีใครคิดถึงกูเลย
มีแต่คนถาม
มีแต่คนคิดถึงพี่แบงค์ กูพูดจริงกูเขาเรียกว่า ไปสบายแล้ว
เออ
พี่กูดี้ไปสบายแล้ว
เดี๋ยวน้อยใจไปตรงน้อยใจ
เออ ต้องต้องบอกว่าถ้าท่านผู้ชม happy ใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผมก็ดี คือผมเข้าใจว่าหลายคนคิดถึงนะครับ ตัวผมเองก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะ ผมก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์นั่งดูคลิปตัวเองแต่ว่า ตอนนี้เรามีภารกิจจริง ๆ ที่เราจะต้องทำที่อเมริกานะฮะ คุณรู้ป่ะเดี๋ยวผมผมจะบอกคุณให้ ไม่แน่นะเว้ย ประมาณไม่เกิน ไม่เกินสิ้นปีนี้ผมอาจจะเปิด Fullfunction ที่ลาสเวกัส เออ ผมกำลังจะแบบ ขยับขยายแล้วเรามีรถโปรเจกต์ที่จะไป SEMA ปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอเปลี่ยนกลับมาเป็นธรรมดาก่อนนะแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว
A few minutes later.
อ่ะ กลับมาแล้วฮะ ไปพาก่อนนะฮะที นี่ผมเพิ่งกลับมาแบบจริงๆนะเนี่ยคุณดูสิผมเพิ่งกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้เลย
กลับมาปุ๊บโดนใช้งานปั๊บ
เออคือผมเพิ่งกลับมาเดี๋ยวนี้เลยเอาจริงๆไหมเขาเรียกว่า ยังยังต้องบอกว่าต้องปรับอาการนิดนึงยัง culture shock อยู่นะครับผมขอลงไปดูข้างล่างหน่อยว่าตอนผมไม่อยู่เนี่ยมีอะไรแบบขยับขยายเปลี่ยนแปลงมั่งต้องบอกเลยว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย อะไรวะผมเล่านี่ให้คุณฟังดีกว่าผมตื่นเต้นมากผมไปอเมริกามารอบนี้ฮะ ผมไปดู Super Bowl มาเว้ยอเมริกันฟุตบอล
Story
เอออเมริกันฟุตบอล ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวอีกหน่อยเมืองไทยอาจจะดูซูเปอร์โบว์นะ เพราะว่าตอนนี้มีมีเพจมีอะไรขึ้นมาละ ก็เป็นเหมือนแบบมันเริ่มแนะนำกัน ผมว่ามันสนุกนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าอเมริกันฟุตบอลนะแม่งเป็นเขาเรียกว่า sport of my first choice ก็คือถ้าให้ผมเลือกดูนะบาสเกตบอลอเมริกันฟุตบอลแล้วก็ฮอกกี้แล้วก็เบสบอลนะกีฬาอเมริกามันจะมีอยู่ สี่ ตัวใช่ปะผมชอบดูอเมริกันฟุตบอลที่สุด เพราะว่าแม่งแม่งเล่นโคตรนานเลย แล้วแผนการมันเยอะนะ แล้วมันก็มีทีมรุกทีมรับมีแผนมีอะไรต่างๆนะครับ เล่าให้ฟังเฉยๆว่าอยากให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็สมเป็นประเทศอเมริกาฮะคือหลังจากแข่งกันเสร็จจบแล้วนะครับ ก็เขาก็จะมี parade ใช่ป่ะ มีวัน parade ของเมืองที่ชนะคือ Kansas City นะ Kansas City เนี่ยแข่งกับ San Francisco forty-niner ก็คือแบบ home team บ้านเดิมผมนะสรุปชนะกันตอนต่อเวลาไปนิดเดียวนะครับ แล้วพอเขามี parade กันที่เมือง Kansas City ใช่ป่ะผมให้คุณทายเกิดอะไรขึ้น
ไฟไหม้
<laughs> แม่งยิงกัน
ยิงกันเลย
เออ ก็
ในสนามกีฬานะ
ไม่ไม่ใช่มันเป็น parade เดินในปิดถนนเลย แม่งเป็น random shooting อ่ะ ตายหนึ่งเจ็บยี่สิบเอ็ดอเมริกาที่แม่งเป็นประเทศที่แบบแม่งแม่งชอบกราดยิงนะ ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งเป็นที่อะไร เดี๋ยวก็โรงเรียนแม่งก็กราดยิง เดี๋ยวอะไรก็กราดยิง ก็เขาบอกว่าสื่ออย่าไปพูดถึงมัน เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้มันจะได้แสงแล้ว แล้วมันจะอยากทำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะ คุณรู้ป่ะเออผมแม่งมีเรื่องจะเล่าอีก บ้านบ้านใหม่ที่ผมเพิ่งย้ายไปอยู่เนี่ยนะครับ neighbor neighbor คือเขาอะไรเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านแม่งขับ
บ้านบ้าน
Supra ตัวนี้เลย เออ แต่งแบบโอ้โหเสียงท่อแม่งอย่างดังเลย คือรอบนี้เนี่ย ผมคิดว่าผมจะได้ถ่ายคลิป ก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแม่งยุ่งจริงๆ เพราะว่าย้ายบ้านนึกออกไหมคือตอนแรกเราไปเนี่ย เราก็แบบเหมือนเหมือนไปเขาเรียก Airbnb ก่อนอ่าคุณเมืองไทยคนก็รู้จักฮะ Airbnb ฮะแล้วเราก็ไปดูว่าเราอยากอยู่ตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมแบบเหมือนเช็คสภาพเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แวดล้อมก่อน
เออแบบเหมือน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 ลองดูก่อนเอ้ยอยู่แถวไหนเราชอบพอเราเริ่มรู้รู้เราก็อ่าเราหาบ้านใช่ไหมสรุปเฮ้ยได้เพื่อนบ้านแม่งขับ Supra รถแต่ง แล้วก็มีไปเจอ realtor คนหนึ่งมีรถแบบโอ้โห Camaro แบบ เดี๋ยวคือรอบหน้าเนี่ยผมไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องต่อเฟอร์นิเจอร์อะไรแล้ว พวกคุณได้ดูคลิปแน่นอน เดี๋ยวผมจะแบบโหแม่งไอไอคันที่เป็นไอรถ Camaro นี่แม่งโคตรเขาให้ผมลองขับด้วยนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวรอบนี้ผมไปผมผมถ่ายเลย ตอนนี้ผมกำลังคิดเรื่องแบบอะไรรู้ป่ะ Fullfunction ยู เอส เอ คือต้องกลับไป Fullfunction อีกรอบหนึ่งกำลังคิดอยู่เพราะว่าพอดีมีพวกเพื่อนผมที่อเมริกาก็เห็นอู่ที่นี่ก็สนใจแบบอยากกลับมาแต่ว่าอาจจะเป็นอู่เกี่ยวกับแบบ เจ ดี เอ็ม อะไรเงี้ยนะเราตอนนี้เรามีโปรเจกต์จริงคุยกับทางนู้นไปแล้วเดี๋ยวรถรถผมเลยสามสี่จะต้องไปโชว์สิมากผมพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวที่เหลือให้คุณแบงค์มาต่อแล้วกัน
<laughs>